คือพี่ไปเป็นกองเชียร์ได้ไงฮะ
ก็คือพี่เดินเข้าไปก็ไปเชียร์ไปตะโกนเชียร์อย่างเงี้ยครับ
พี่ฮะ
ครับ
ถ้าพี่จะตอบอย่างเงี้ยพี่ไม่น่ารอดมาถึงได้ขนาดนี้เลย
เฮ้ย
ตรงนี้ตรงนี้
เราโชว์หน่อยโชว์หน่อย
สูงร้อยเก้าสิบ
พี่หอยไม่มาเหรอ
บอกบอกตรงนะตอนนี้ผมยืนเหมือนเป็นเห็บหมาเห็บหมาเห็บหมาเลยนะ เด็กๆกับผมจะโตขึ้นผมจะสูงจริงๆแต่ผมกลัวความสูง
ไปตัดขาออกเหรอ
ใช่ผมกลัวว่าจะสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเลยกั้นใจสูงสักหนึ่งร้อยหกสิบสองพอ เมื่อกี้ผมบอกหนึ่งร้อยหกสิบสองน้องปลื้มจิตบอกว่าจริงเหรอพี่ ทำไมเหรอฮะพี่
ไม่ใช่ว่าไม่น้องปลื้มพูดจริงเหรอพี่ต่ออีกด้วยจริงเหรอพี่ว้ายสูงกว่าหมานอนนิดนึง
เป็นนักกีฬามาด้วยกันอยู่แล้วถูกไหมฮะแต่อย่างพี่หอยเนี่ยไปสนิทกับเขาได้ไง
ผม ผม ตอนนี้ผมมีอาชีพอีกอาชีพหนึ่ง
อะไร
รับจ้างสนิทดารารับจ้างสนิทดารารับจ้างสนิทดารา
คนดังระดับนี้ใครบ้างไม่อยากสนิท
เราเล่นกีฬาอะไรหรือเปล่าเล่นกีฬาอะไรไหม
เล่นกีฬาในร่มเจจิรา แม่อาจจะไม่ได้สนิทกับทางน้องไปโดยตรงแต่แม่สนิทกับแม่ของเขา
อีก step หนึ่ง
รู้ไหมนี่น้องปลื้มสูงขนาดนี้เนี่ยไปขอลูกด้วยกัน เนี่ยที่ไปขอที่วัดไผ่ลงวัว
แม่คะคนไม่ใช่ยีราฟค่ะมันมีสัญญาณมือสากลไหมว่าโอเคทุกทีมรู้หมด
แต่ว่าแต่ละทีมก็จะ
ไม่เหมือนกัน
แล้วแต่แล้วแต่ทีมใช่ค่ะ
มียังไงบ้างฮะ
บอลเร็วบอลเร็ว
แต่ละตำแหน่งก็ไม่เหมือนกันอีกนะ
ของเรามีอย่างนี้
ถ้าลองอย่างนี้
แล้วใครเป็นคนส่งสัญญาณอ่ะ
ทุกคนค่ะ
ทุกคนมี
จะส่งให้ตัวเซต
ก่อน
ไอ้อย่างนี้คือไม่ออกใช่ไหม
อย่างนี้เวลาโกหกแล้วเราอีป๊อกไงคะ
คือคืออย่างนะโทษนี่มือหรือตีนเต่าเลย
เอาล่ะดูหน้าพี่หอยก็รู้ดูหน้าคุณแม่ก็รู้ดูหน้าเป๊กก็รู้ว่าเราเข้าใจกติกาแล้วตอนนี้ งั้นเราเล่นวอลเลย์บอลนิดนึงไหมฮะแบ่งทีม
เอามาเลยค่ะ
คุณแม่อยู่กันนี่เป๊กอยู่ฝั่งนี้เออโอเคโอเคโอเคแบ่งทีมแบ่งทีมเล่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจับ
แพ้แน่ ป๋าป๋าต้องอยู่ด้านหลังเพราะป๋าตัวสูงป๋าเป็นตัวรับอยู่หน้าป๋า
แม่ หนูเป็นตัวเซตแล้วอ่ะแม่เป็นตัวซอยสิ
ป๋าไม่ยอมป๋าเขาไม่ยอมป๋าก็จะเป็นตัวซอยเอง
แบ่งทีมอย่างนี้นะขอโทษนะคะ นั่นเล่นวอลเล่อันนี้ฝั่งนี้เล่นเปตองหรือไงฮะเนี่ย
อ่ะฝั่งคุณก็นี่ไงครบสามคนพอดี เซตซอยเสียบ
เดี๋ยวพูดยังไงครบสามคนนี่มันแค่สองคนครึ่งเอง
พี่ชายบอกว่าอยากลงคลองก็ต้องแก้ผ้ากระโดดตามก็แก้ผ้าแล้วก็กระโดดตามพี่ชายอะไรเงี้ยก็แม่รู้ก็โดนตี
ตอนเด็กๆเป๊กก็เป็นอย่างเงี้ยแก้ผ้ากระโดดลงคลองเหมือนกันพอเป๊กกระโดดลงไปปลากระโดดขึ้นไปยืนสั่น
ถ้าถามกิฟนะคะ
ค่ะ
สองอันเนี้ย
ถามกิฟนะ
ถามกิ๊บค่ะ
คือเขาซีกันเขาซีกัน
ตอบได้ไหมคะ
ได้ดูมือ
เอาเลย
คุณ คุณดูมือ
นี่ค่ะยังมีรอยเลือดเพิ่งตบคนมาเมื่อกี้
นั่นไงเขาโดนใช้กรอกน้ำไง ใช่ไหมแม่ชอบใช้กรอกน้ำ
แล้วมันเหนื่อยเหรอพี่
อะ
เราโดนใช่ไหม
บ้านหนูไม่มีตู้เย็น หนูกินใน
ก็ดีแล้วใช้แม่กรอกน้ำถ้าอีกคนนึงกรอกมันจะดูน่ากลัวนะ
อะไรอะ
ถ้าใช้ลูกอะมันจะน่ากลัว
ทำไมอะ
ลูกกรอก
ทุกคนดีใจกับเราแบบเฮฮาเป็นความเป็นความภาคภูมิใจคือได้เข้าชิงนะครับ
แมตช์นั้นจำได้ถนนโล่งเลยอะรถจอดหมดเลยฮะน้ำมันแพงช่วงนั้น
เขาอยู่เชียร์
ใช่ใช่
ตอนนี้เลยนะประเทศไหนน่ากลัวที่สุดในโลกเก่งที่สุดในโลกตอนนี้
ประเทศไทยค่ะ
เราเป็นคำตอบที่ถ้าเป็นถ้าเป็นนางงามนะเอามงไปเลยจ้า
เอามงไปเลย
เวลาเขาอยากสักเราจะยุเลยว่าสักเลยดีมากไม่เจ็บหรอกนู่นนี่นั่นแต่เราไม่ไปด้วย
แต่เราแต่เรายุเขา
ยุเพื่อนยุเพื่อน
เพื่อนดี
ไม่เราเป็นคนกลัวเข็มคือถ้าเห็นนะคะเหมือนจะเป็นลมเลย
อย่างนั้นเลย
มันเป็นมันเป็นโรคอะค่ะมันไม่ใช่มันเป็นโรคหนูน่ากลัว
มันมันคนเป็นเยอะ เห็นไหมท็อปไทยอะพี่บินกับเอกพันธ์นั่นก็กลัวเข็ม
คือก่อนหน้านั้นนะคะกลัวแต่เข็มเล็กนะเข็มใหญ่หนูไม่กลัว ก็จะทราบหมดเลยว่าหนูจะเป็นคนกลัวเข็มมากเจาะเลือดอะไรทุกอย่างก็จะให้มาคนแรกแล้วก็ต้องนั่งพักคือลุกเดินเลยไม่ได้
เนี่ยแม่จะถามได้ไงทุกวันนี้กลัวป่ะกลัวดิกางเกงขาดยังไม่กล้าเย็บเลยกลัวเข็ม
ใช่ ได้ได้
ตักก็มีมีสักบ้าง
สักอะไรอ่ะ
มังกรค่ะป๋าสักมังกรเพราะว่ามังกรเป็นสัตว์ที่ยิ่งใหญ่
แม่สักตรงไหนอ่ะ
จ๊ะ
แม่สักตรงไหน
อ่ะแม่สักตรงนี้
เออแม่ มันมีความเชื่อว่าสักตรงนั้นตรงนี้จะโชคดีเหรอทำไมแม่สักตรงนี้ล่ะ
ไม่ได้สิลูกมังกรอ่ะมันต้องอยู่ใกล้ถ้ำมัน
ใช่เป๊กก็เหมือนกันเป๊กก็ชอบสักเป๊กสักปลาคาร์ฟอยู่ข้างหลัง
สักเลยนะ
ปลาคาร์ฟแบบยากุซ่าแต่ว่า พอไปสักแล้วเจ็บได้แต่ลูกตาเล็กๆมา
ผมจะสักมังกรแล้วผมบอกว่าหัวมังกรอยู่ตรงนี้อยู่ตรงหัวไหล่แล้ว หางเขาเนี่ยไปพันจนถึงข้อศอกเป็นพันอย่างนี้แล้วมีเกล็ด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 เลยแล้วผมถามอย่างเดียวว่าเจ็บไหมเขาบอกมดกัด ผมว่าเฮ้ยก็ได้สิวะ
ตอนนั้นยังไม่มียาชาอะไร
ไม่มีเขาบอกแค่มดกัดผมวางแขนเข็มลงแอดมดกัดจริงๆด้วย
มดตัวเดียว
ทั้งหลังทั้งหลังทั้งหลังเลยสิครับผม พอลงไปเสร็จปั๊บจากมังกรมันเจ็บขนาดนั้นผมก็เลยบอกว่าดังนั้นเอารูปอื่นมาดีกว่า
จากมังกรเลยกลายเป็น
เป็น อุลตร้าแมนครับผม ก็ยังไม่เข็ด เมื่อสองปีที่แล้ว
เอาอีก
ผมสามารถทำซิกแพคได้ผมบอกผมอยากได้ม้ายูนิคอร์น สักออกมา เป็นหมาปักเลยทีเดียว
ไหนไหนดิ อ่านเลยอ่านเลย
ยูนิคอร์นแฟนชอบหรือเปล่า
อะไรนะครับ
แฟนชอบหรือเปล่า
รู้ได้อย่างไร
ปกติยูนิคอร์นมันต้องผู้หญิงไง
ทำเป็นไม่ได้มือตบ
ยูนิคอร์นมันต้องผู้หญิงไงมีสองอย่างอ่ะคือตอนคบกันอ่ะกำลังสักไปได้หัวแล้วแล้วเขาบอกเลิกก็เลยไม่สักต่อแล้วเอาแต่หัวพออย่างเงี้ย
รู้ได้อย่างไร ผมบอกเลยผมเฉลยเลยที่ผมผมสักม้าตรงเนี้ยเพราะผม กับพี่ม้าอ่อนนภา
ก็ขออนุญาตทำหน้าให้ดูหน่อยขอสาม act แบบนี้เลย
อ่ะ act หนึ่ง act สอง act สาม
หนึ่งสองสาม action พี่หอยพี่หอยลงมาพี่หอยลงมาพี่หอยลงมา action
ถ้าเขาชอบบางคนชอบก็จะเขินเข้าไปพูดดีๆให้ของอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่หน่องจะไม่ใช่
ยังไง
ถ้าเขาชอบคนไหนเขาจะไป ผลักหัวขอโทษนะครับพี่ขอโทษนะทำให้ดู
ทำอย่างนี้ไม่ต้องขอโทษหรอกครับผม
อารมณ์ ทำแบบจริงจังเลย
ยังไง
เออ
คือจะเล่นเล่นแรงๆเล่นด้วยผิดปกติ เตะยอกอะไรอย่างเงี้ย
เตะเตะเตะ
เตะนะพี่เตะ
เตะเตะ
เฮ้ยจริงจังเลยจริงจังจริงจังเออจริงจังจริงจัง
เตะยอกครับพี่
เออ
เฮ้ยไม่ได้สิการแสดงการแสดงทำเป็นวิ่งเข้าไปเขาเอามือดันพี่ก็ไม่ถึง ไม่เฉียดแม้แต่ชายโครง
ไม่ถึง